สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน พาพวกคุณมาเที่ยวอีกแล้วนะคะพาพวกคุณมาเที่ยวอีกแล้วใครเข้ามาแล้วแจ้งนิดนึงนะคะภาพชัดเสียงชัดไหมคะ อ่ะภาพชัดเสียงชัดไหม
ไม่ได้ไม่ได้ขึ้นมา
วันนี้เราจะมาคุยกัน
มาตรงนี้
เรามีนัดกันนะคะทุกคนนัดกันเวลา สี่ทุ่ม 15 นะคะ ผลโหวตออกมาค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าพวกคุณอยากเรียนเรื่องอะไรนะคะก็รอติดตามกันได้เลยก่อนอื่นใครเข้ามาแล้วนะคะแจ้งคุณนิดนึงว่าภาพชัดไหมคะ ภาพชัดไหมเสียงชัดไหมจ้าทุกคนจ๋าเสียงชัดไหมคะ ใครเข้ามาแล้วแจ้งคุณนิดนึงนะคะว่าภาพชัดเสียงชัดไหมได้ยินไหมคะได้ยินไหม
อืม
ทักทายหน่อยทักทายหน่อยทำไมคุณไม่เห็นคอมเมนต์เลยอ่ะพวกคุณคอมเมนต์ให้คุณนิดนึงสิคะจะได้รู้ว่าได้ยินไหมหรือว่ายังไงนะคะ อ่ะ ว่าไงพวกคุณว่าไงพวกคุณ วันนี้กับไลฟ์ที่เป็นคำถามที่อยากให้พวกเราลองคิดตามนะคะเพราะว่ามันเป็นคำถามที่ครูก็ใช้เคยคิดค่ะเป็นคำถามที่ครูใช้คิดก่อนที่จะมาถึงตรงนี้ค่ะว่าเราลงทุนไปเพื่ออะไรนะแล้วก็จะสอนพวกคุณด้วยคุณจะได้มีไอเดียนะคะวันนี้จบไลฟ์นี้ไปนะคะอยากให้คุณลองกลับไปคิดในของตัวเองค่ะว่าแล้วตกลงที่เราลงทุนหรือเราทำอยู่นะคะเราทำเพื่ออะไรภาพชัดเสียงชัดไหมคะไหนแจ้งครูนิดนึงค่ะพวกคุณมันไม่ขึ้นคอมเมนต์เลยนะคะหรือว่าคือพวกคุณยังไม่คอมเมนต์ก็ไม่รู้นะ <laughs> ไหนพวกคุณว่าไงเอาผลโหวตออกมาแล้วเนาะตกลงเรียนเรื่องจำนองติดไปนะเรียนเรื่องจำนองติดไปนะคะดังนั้นเนี่ยวันนี้ต้องตั้งใจเรียนมากๆเลยนะเพราะว่า เป็นการคำนวณเราจะเรียนคำนวณภาคค่ำนะคะ สี่ทุ่ม 15 ดังนั้นเนี่ยเตรียมเครื่องคิดเลขนะคะใครยังไม่ได้ทานกาแฟแล้วคิดว่าจะหลับนะคะแนะนำให้รีบโดบด่วนนะโอเคป่ะเพราะว่าเดี๋ยวครูจะสอนให้ว่าแล้วเวลาที่เราจะประมูลทรัพย์พวกนี้นะคะมีความเสี่ยงอะไรแล้วก็ต้องระวังอะไรบ้าง ไหนพวกคุณทักทายหน่อยสิทำไมไม่เห็นคอมเมนต์เลยอ่ะ พวกคุณจ๋าคอมเมนต์ให้คุณนิดนึงชัดไหมคะได้ยินเสียงไหมได้ยินเสียงไหมคะ ได้ยินเสียงไหม รอพวกคุณตอบนะคะถ้ายังไม่เริ่มเนี่ยเราก็จะไม่ได้ไลฟ์แล้วนะ <laughs> นะคะแจ้งคุณนิดนึงนะคะนี่คุณแม่ครูเองนี่คุณแม่ครูเองนะคะ อ่ะบอกนิดนึงนะว่าเวลาที่เราจะเริ่มลงทุนเนี่ย เดี๋ยวครูไปเอาโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งก่อนรอสักครู่นะคะรอสักครู่
ทำอะไร จะบอกตัวเองไป ที่ดูนะคะ อยากเล่น นะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาเลย มาเลยนะ วันนี้เป็นเรื่องที่อยากจะสอนจริงๆ มันเป็นพื้นฐานสำคัญเลยนะคะ ตั้งแต่ต้นเลยว่าแล้วเวลาเราลงทุนเนี่ย เราจะลงทุนไปเพื่ออะไรนะคะ เพื่ออะไร เพราะว่าคือถ้าเราไม่ได้ตั้งต้นคำถามนี้ก่อนเนี่ย มันจะยากที่จะสำเร็จ อันนี้คุณต้องพูดตรง ถ้าเราไม่ได้ตั้งโอเค แปลว่าคือจริงๆ พวกคุณมาดูกันแล้ว แล้วก็ได้ยินเสียงแต่ว่ายังไม่คอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์ให้ครูนิดนึงค่ะอ่ะเริ่มหนึ่งหนึ่งก็ได้ ให้รู้ว่าภาพชัดเสียงชัด เราจะได้เริ่มเนื้อหากันสักทีนะคะตอนนี้กี่โมงแล้วอ๋อ4 โมงเย็นแล้วนะคะ เลิกงานกันหรือยังจ๊ะ เลิกงานกันหรือยังอ่ะมาเริ่มเลยนะคะ ในคำถามนี้ค่ะเป็นคำถามที่สำคัญมาก เวลาที่เราจะเริ่มต้นลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งหรือว่าเรื่องการบริหารการเงินนะคะ สิ่งหนึ่งเนี่ยที่คุณควรคิดก่อนเลยว่าตกลงแล้วเนี่ย ในแต่ละเดือนนะคะ คุณต้องการใช้เงินเท่าไหร่นะคะ ถึงจะเพียงพอกับ 1 ไลฟ์สไตล์ชีวิตของคุณ 2 กับค่าใช้จ่ายประจำที่จำเป็นของคุณค่ะ ซึ่งตรงนี้พอมันคิดมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย เราก็ ขั้นแรกขั้นพื้นฐานเลยนะ คือคุณต้องหาเงินให้พอที่จะใช้ก่อน พูดง่ายๆเอาให้รอดก่อนนะคะ และเมื่อมีเงินพอ มีเงินใช้ลำดับถัดไปคือการเก็บออม และต่อจากการเก็บออมก็คือการทำให้เงินนั้นมันงอก นั่นก็คือ step การลงทุน พอเวลาที่เราจะเลือกลงทุนนะคะคำถามนี้เป็นคำถามที่สำคัญว่าตกลงเราลงทุนไปเพื่ออะไรนะคะ คือไหนมีใครในที่นี้ลงทุนเท่าไหร่ไหมตอนที่ครูเริ่มต้นเนี่ยคำถามแรกนะคะ ครูเนี่ย บอกกับตัวเองเลยว่าเราลงทุนเพื่อ เป็นเครื่องทุ่นแรงในการหาเงินเพิ่ม วัตถุประสงค์การลงทุนของครูนะคือ 1มีเงินเก็บแล้ว 2ก็อยากจะให้เงินตัวนี้มาช่วยเราผลิตเงินเพิ่มในการเลี้ยงดูครอบครัวอันนี้คือวัตถุประสงค์ของครูในตอนแรกนะคะ ในตอนแรกก็คือพูดง่ายๆคือเรามีลูกครูเนี่ยจะแบ่งพอร์ตอสังหาเลยว่า พอร์ตเงินก้อนนี้เอาไว้ผลิตเงินจ่ายค่าเทอมลูก พอร์ตก้อนนี้เอาไว้จ่ายค่ากินอยู่ของลูกของครู คือแบบนี้เลยค่ะ เวลาที่บริหารนะคะ จะเป็นแบบนี้ ดังนั้นเนี่ย เมื่อพอคุณคิดได้ค่ะว่าแล้วเราจะใช้เงินเท่าไหร่นะคะ และเราต้องการผลตอบแทนจากการที่ให้เงินของเราอะค่ะไปทำงาน คุณให้ต้องมองว่าเหมือนเงินเป็นผู้ช่วยสุดน่ารักของคุณนะ คุณต้องมองแบบนี้เลยนะ การลงทุนคือการหาผู้ช่วยสุดน่ารักที่จะช่วยทำงานให้คุณโดยที่คุณไม่ต้องใช้แรงแลกค่ะ นั่นคือแบบนั้น ดังนั้นเนี่ยพอสวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วทักหน่อยสิ พูดคนเดียวเหงามากเลย ไม่รู้ว่าชัดไม่ชัดได้ยินไม่ได้ยินนะพวกคุณขานะคะอ่ะ หนึ่งนะเขียนมาก่อนนะคะเขียนมาก่อนว่าเราลงทุนไปเพื่ออะไรต้องการให้สมมุติว่าเรามีเงิน100บาทนะคะต้องการใน1ปีต้องการให้เงิน100บาทงอกเป็นกี่บาทอ่ะเอาแบบนี้ก็ได้ค่ะคิดง่ายๆก่อนและพอเราเขียนไปแล้วค่ะเราค่อยมาเปรียบเทียบว่าแล้วบนโลกนี้มันมีการลงทุนประเภทไหนที่ตอบโจทย์การลงทุนของคุณนะคะบางคนบอกว่าต้องการให้เงินทำงานอยากได้ผลตอบแทนสูงๆรับได้ด้วยซ้ำถ้าเงินก้อนนี้ทั้งก้อนจะหายไปเช่นมีเงิน 100,000 บอกเลยว่าอยากได้ผลตอบแทน 100% ขึ้นไปกล้าลงทุนในเหรียญดิจิทัลในการเทรดทองในการทำอะไรก็ได้ให้เงิน ยินดีรับที่เงิน 100,000 จะสามารถแบบ โตขึ้นมา 200,000 300,000 ขึ้นทันทีและก็ยินดีรับเช่นกันที่เงิน 100,000 นั้นจะหายไปอ่ะถ้าคุณคิดแบบนี้ค่ะคุณจะหาการลงทุนที่เหมาะกับคุณได้แต่กลับกันอย่างตอนของครูที่เริ่มต้นเนี่ยครูก็จะบอกเลยว่าครูต้องการจริงๆนะต้องการเงินเพิ่มเพื่อเอาไว้ใช้ในการเลี้ยงลูกนะคะคือไม่ต้องการให้เงินเดือนนะคะเงินเดือนของเภสัชกรเนี่ยเอามาจ่ายค่าเทอมค่ากินค่าอยู่ของลูกเลยแต่ต้องการให้อสังหาริมทรัพย์เป็นตัวผลิตเงินเอาไว้เลี้ยงดูลูกของเราอ่ะอันนี้คือความคิดของครูดังนั้นเนี่ยพอมันคิดแบบนี้ มันก็เป็นความเสี่ยงต่อถูกไหมคือครูจะไม่สามารถลงทุนอะไรที่มันทำให้เงินต้นหายได้สวัสดีค่ะโอ้ยขอบคุณนะคะที่ช่วยเป็นคอมเมนต์แรกของครูพูดคนเดียวเหงามากเลยเขิน <laughs> เขินมากเลยพวกคุณนะคะสวัสดีค่ะคุณชานิตาใช่ไหมคะยินดีที่ได้รู้จักนะคะโอ้ติดตามครบ1เดือนแล้วด้วยอ่ะต้องแบบนี้นะอย่างของครูคือบอกเลยว่าชัดว่าเงินเดือนฉันจะไม่ใช้เลี้ยงลูกนะคะดังนั้นเนี่ยต้องมีการ ผลิตเงินในวิธีทางอื่นนะคะอ่ะเพื่อที่จะเอาไว้จ่ายค่าเรียนลูกค่ากินลูกค่าเทอมลูก คือเรามีเงินอยู่ก้อนหนึ่งแหละที่เราบริหารมาสักพักหนึ่งแล้ว แต่เราก็มองแล้วว่าเงินก้อนนี้เราไม่อยากให้หายสมมุติตั้งต้นคุณมีอยู่ 300,000 คุณก็บอกเลยว่าคุณไม่อยากให้เงิน 300,000 นี้หายเพราะว่าสุดท้ายปลายทางพอลูกโตก็ตั้งใจว่าจะมอบเงินสดนี้เป็นทุนให้เขาในอนาคตดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาคิดต่อแล้วว่าแล้วเราจะลงทุนอะไรวะให้เงินมันไม่หายแต่มันก็สามารถสร้างผลตอบแทนได้มากพอที่จะเอามาใช้กินใช้อยู่ของลูกเรานี่คือวิธีคิดนะนี่แบบนี้แล้วก็ค่อยมานั่งไล่ดูค่ะว่าการลงทุนประเภทไหนที่เหมาะซึ่งตัวครูเองมันเอ็นเอียงไปที่อสังหาริมทรัพย์อยู่แล้วเพราะว่าเรามีประสบการณ์แต่เราก็เลยต้องเลือกการลงทุนแบบที่ซื้อมาขายไปเพราะเราต้องการเงินกลับมาที่ค่อนข้างเยอะ อ่ะบอกงี้เลยนะเพราะว่าถ้า 300,000 เอาไปปล่อยเช่าก็ได้ห้องละ 3,000 ก็น่าจะไม่พอนะคะเพราะว่าลูกๆกินกันดุมากใครมีลูกแล้วบ้างรู้ไหมแค่ค่านมลูกก็แพง <laughs> สวัสดีค่ะพี่ต๊อบอ๋อพี่ต๊อบสวัสดีค่ะ พี่โอ้ยคิดถึงอ่ะไม่ได้เจอนานนะคะ สวัสดีค่ะถามหน่อยค่ะถ้าเราประมูลบ้านพร้อมที่ดินได้แต่คนอาศัยไม่ยอมออกระยะเวลาฟ้องขับไล่นานไหมระยะเวลาฟ้องขับไล่ขึ้นกับการทำงานของศาลท่านค่ะโดยปกติจะใช้เวลาประมาณ 3-6 เดือนนะคะขึ้นอยู่กับว่า คิวแล้วก็คิวของเจ้าหน้าที่กรมบังคับคดีด้วยแล้วก็คิวของศาลท่านด้วยนะคะแต่เบ็ดเสร็จประมาณครึ่ง3-6 เดือนค่ะเป็นระยะเวลาประมาณนี้ดังนั้นทางที่ดีลองคุยกับเขาดูก่อนว่า มีต้องการความช่วยเหลืออะไรไหมที่เราสามารถช่วยได้และเขาจะสะดวกออกได้ไวขึ้นแต่ถ้าคุยแล้วดูว่ามันไม่มีนะคะไม่เป็นไรเลยค่ะเราก็ดำเนินตามขั้นตอนไปได้เลยนะคะสวัสดีค่ะคุณบุ๊กโอ้บ้านสวยมากเลยนะคะเดี๋ยวนี้คุณบุ๊กแบบเก่งมากนะเห็นฝีมือในการพัฒนาการแบบรีโนเวทนะคะแบบคือสุดยอดมากจริงๆแล้วก็อัปเกรดจากห้องชุดไปเป็นบ้านแล้วนะคะยินดีด้วยเก่งมากๆเลยนะคะอันนี้คือความสามารถของคุณบุ๊กโดยตรงเองเลยนะเนี่ยอ่ะ คือต้องบอกนะว่าเนี่ยพอเราคิดแล้วว่าถ้าเราปล่อยเช่าเรามีเงิน 300,000 ปล่อยเช่าได้เดือนละ 3,000 น่าจะไม่พอเนาะลูกเรากินเยอะนะคะดังนั้นเลยต้องเอาเงิน 300,000 นั้นนะคะมาลงทุนในบางอย่างที่สามารถสร้างผลตอบแทนได้มากกว่านะคะมาแบบแทบจะต้องเป็น 100% นะคะมันเลยมาตกตรงที่ต้องลงทุนอสังหาริมทรัพย์แบบซื้อมาขายไปทำไมถึงสามารถเติบโตเป็น 100% ได้เพราะว่า เรา ประมูลบ้านและเราทำแล้วเราขายแล้วเราก็ทำแบบนี้ค่ะใน1ปีเราทำมากกว่า1รอบเพราะว่าเราเลือกอสังหาริมทรัพย์ที่เรามั่นใจว่ามันขายออกได้เร็วแล้วเราทำแบบนี้ดังนั้นนะคะต่อให้ทรัพย์หนึ่งนะคะมันได้ผลตอบแทนแค่ 30% แต่1ปีในเงินก้อนเดิมเราทำได้3รอบอะค่ะผลตอบแทนก็คือ 30% คูณ3นะคะก็คือ 90% ไปแล้วนั่นคือที่มาค่ะว่า วัตถุประสงค์ของการลงทุนคืออะไรแต่ยังไงนะครูก็อยาก ฝากคุณไว้อันนี้จำเป็นมากๆนะคะแล้วก็สำคัญมากๆเลยว่า ไม่ว่าคุณกำลังจะทำอะไรเพื่ออะไรอยู่นะคะ สิ่งสำคัญคือ คุณต้องอย่าลืมนะไม่ว่าตอนนี้คุณกำลังจะต้องทำงานหนักเพื่อหาเงินหรือกำลังต้องเรียนรู้แล้วก็ลงทุนอย่างหนักโดยที่คุณบอกว่าเพื่อหาเงิน แต่คุณอย่าลืมว่าสูงสุดของการทำทุกอย่างของเราอะค่ะ เพื่อออกไปใช้ชีวิต อันนี้คือสิ่งสำคัญคุณต้องไม่ลืมนะคะอย่าให้ในระหว่างทางไม่ว่าตอนนี้คุณอาจจะเพิ่งเริ่มต้น ในระหว่างทางที่แบบเป็นอารมณ์เหมือนในหนังในละครว่าพ่อแม่ยุ่งตลอดเวลาไม่มีเวลาให้ใครเลยนะแล้วเราก็ให้เหตุผลว่าเราต้องทำงานหนักเราต้องใช้ชีวิตแบบนี้จนกว่าเราจะมีเงินครูจะฟันธงให้เลยนะคะว่า ในวันที่คุณมีเงินคุณก็จะยังทำงานหนักแบบนี้เพราะคุณไม่ได้เลือกตั้งแต่แรกค่ะว่าคุณจะใช้ชีวิต อันนี้สำคัญ ดังนั้นเนี่ย ตั้งแต่แรกตั้งแต่ที่ยังมีหรือไม่มีเงินคุณต้องสามารถฝึกบริหารเวลาของคุณให้ได้โดยที่ต้องมีเวลาส่วนหนึ่งสำหรับการสร้างเงินและเวลาส่วนหนึ่งสำหรับ การสร้างครอบครัวหรือความสัมพันธ์ในด้านอื่นกับครอบครัวของคุณเพราะอย่าลืมว่า ถ้าคุณหาเงินมาได้แล้วมันเยอะมากสุดท้ายคุณอาจจะไม่เหลือเพื่อนเลยไม่เหลือใครรอบตัวเลยเนี่ย มันก็ไม่ได้ใช้ชีวิตไง จริงไหมหรือทำงานหนักเกินไปครูมีลูกศิษย์ครูท่านหนึ่งอันนี้คือที่ต้องมาพูดเนี่ยเพราะว่าเขาฝากมานะคะลูกศิษย์ครูท่านหนึ่งเขา ทำงานหนักมากเขาเงินเดือนสูงมากนะคะอยู่ในระดับที่เงินเดือนหลักมากกว่า 300,000 นะคะพวกคุณถือว่าสูงไหมสูงนะแล้วก็ทำงานหนักมากสุดท้ายมีจุดพลิกชีวิตคือ เส้นเลือดในสมองแตก แล้วก็คือพูดไม่ได้ประมาณปีกว่าพูดไม่ได้ตอนนี้ก็ยังเดินไม่ค่อยได้คล่องนะคะแล้วเขาก็มาเรียนลงทุนกรมบังคับคดีกับครู แล้วเขาก็บอกกับครูว่าแบบครูอย่าทำงานหนักนะเพราะว่าถ้าทำงานหนักอย่างเดียวเราไม่ผ่อนเลยนะคะ สุดท้ายอ่ะ มันก็เหมือนกับชีวิตเราหายไปเลยอ่ะ เขาบอกกับครูแบบนี้เลยนะว่าครูต้องหาเวลาพักผ่อนนะครูก็ไม่อยากจะบอกว่าครูก็พักผ่อนโคตรเยอะ <laughs> แต่เขาฝากบอกมาเขาก็บอกว่าอันนี้ของเขายังโชคดีที่เขายังฟื้นตัวแล้วเขาก็ยังมีเงินเก็บที่เหลือจากการรักษาตัวเอง แต่ก็ไม่เยอะแล้วเขาบอกเลยว่าไม่เยอะแล้วทั้งที่สมัยก่อนได้เงินเดือนเยอะมากแต่เอามาเรียนรู้มาลงทุนอสังหาริมทรัพย์ต่อมาประมูลบ้านต่อเพื่อเอาไว้เลี้ยงดูตัวเองนะคะดังนั้นเนี่ยคีย์สำคัญที่วันนี้อยากจะสื่อสารกับพวกคุณคือไม่ว่าตอนนี้คุณอยู่ใน step ไหนที่เงินพอใช้หรือไม่พอใช้แต่คุณต้องฝึกแบ่งจัดสรรทั้งเวลาและจัดสรรทั้งเงินตั้งแต่ตอนนี้นะคะคือสมมุติทำงานประจำนั่นแปลว่าคุณมีเวลาช่วง พักเบรกเวลารถติด เวลาที่บางทีคุณเอาไว้ดู Facebook เล่นๆหรือไถฟีดอะไรสักอย่างเล่นๆดู TikTok ดูคลิปดูอะไรนะคะคุณต้องแบ่งเวลาตรงนั้นมาเรียนรู้เรื่องการลงทุน มาหาโอกาสในการลงทุน และ เมื่อถ้าคุณยอมเสียสละเวลาไอ้ตรงนั้นนะคะไอ้ตรงเล็กๆแค่วันละแบบที่ช่วงรอรถติดช่วงรอกินข้าวช่วงพักเที่ยงช่วงพักเบรกจากงาน คุณเสียสละเวลาตรงนั้นมาเรียนรู้สิ่งเหล่านี้นะคะวันที่คุณกลับไปบ้านแล้วเสาร์อาทิตย์คุณสามารถใช้เวลากับครอบครัวได้อย่างตัวครูเองตอนเริ่มต้นเนี่ยโอเคถ้าใครตามไลฟ์ครูมาเป็นแฟนเพจครูมาคุณจะเห็นว่าครูกระเตงลูกไปทุกที่ถามว่าทำไมตอนไปดูทรัพย์เนี่ยอันนี้แชร์ให้เลยนะตอนไปดูทรัพย์สมมติวันเสาร์อาทิตย์ตอนนั้นเราทำงานประจำมันจะเหลือเวลาแค่เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์เราจะคุยกันเรียบร้อยเลยว่าพ่อกับแม่ขอเวลาในการดูทรัพย์นะคะแค่3ชั่วโมงที่เหลือต้องเป็นเวลาครอบครัวแล้ว โอเคปะนั่นแสดงว่าอะไร นั่นแสดงว่าในวันปกติจันทร์ถึงศุกร์เราต้องทำการบ้านหนักมากว่าเราจะดูที่ไหนบ้างเพื่อให้เราสามารถบริหารเวลาแค่3ชั่วโมงของเสาร์อาทิตย์ในการออกไปตระเวนดูทรัพย์ตามเป้าหมายให้ได้ โอเคไหมคือมันพอนะพวกคุณเวลาลูกศิษย์แคมปิ้งเนี่ยมาดูทรัพย์กับครูทีคุณจะเห็นว่าครูถึกมากนะคะมีไหมมีลูกศิษย์แคมป์อยู่ในนี้ไหมคุณจะเห็นว่าครูถึกมากครูพาคุณดูตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นวันหนึ่งนี่ดูได้เป็น10เพราะว่ามันทั้งวันนะถามว่าเพราะอะไรก็เพราะแบบนี้แหละค่ะเพราะว่าเราฝึกบริหารเวลามาตั้งแต่แรกแล้วเราดูแล้วเราก็วิเคราะห์ได้เร็วแต่กว่าจะมาถึงตรงนี้ได้นั่นแปลว่าในวันธรรมดาเราได้ทำการ list ประกาศกรมบังคับคดีทั้งหมดแล้วนะคะเราได้ตัดตัวเลือกที่ไม่น่าสนใจออกไปแล้วและเหลือแต่ตัวเลือกที่รอการ confirm สถานที่จริงก่อนตัดสินใจไปประมูล และเราก็เดินทางไปดูตามสถานที่นั่นแหละทำ map เลยทำ Google Map ทำเป็นเหมือนแผนทัวร์ค่ะคุณแล้วก็ไปดูให้เสร็จภายใน3ชั่วโมงและที่เหลือสมมุติว่าวันนี้ครูไปดูแถวนนทบุรีนะคะครูก็จะพาลูกๆค่ะครอบครัวไปเที่ยวคาเฟ่ไปเที่ยวอะไรแถวๆนั้นที่มันอยู่ตามสถานที่ต่างๆหรือมีครั้งหนึ่งไปดูแถว นครปฐมนครปฐมเราก็พาลูกไปเที่ยวนครปฐมไปดูแถวนครสวรรค์ก็พาไปเที่ยวนครสวรรค์อย่างตอนนี้อยู่ทะเลนะคะอยู่ทะเลก็พาไปเที่ยวทะเลอย่างรอบก่อนที่คุณเห็นครูอยู่ภูเก็ตเพราะว่าไปดูงานพูลวิลล่าที่ภูเก็ตนะคะอย่างที่บอกไงคือมันเป็นอาชีพที่ มันอยู่ในชีวิตคุณได้นะ การลงทุนอสังหาริมทรัพย์มันใช้เวลาไม่ได้เยอะเมื่อคุณทำเป็นแล้วมันใช้เวลาไม่ได้เยอะนะคะคุณสามารถแบ่งเวลาได้เหมือนมีพี่ท่านหนึ่งที่รู้จักสนิทกันอันนี้เขาก็เป็นนักลงทุนที่ดินรายใหญ่นะคะแบบรายแบบ100 ล้านอะนะ เขาก็บอกเลยว่าเดี๋ยววันนี้พี่จะไปดูที่ที่เขาใหญ่ไปด้วยกันไหมเสร็จเราจะได้ไปเที่ยวกันแบบนี้เลยนะ คือมันต้องฝึกแบบนี้มาตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีฝึกบริหารเวลา ที่จะใช้เวลาให้มีคุณค่าแล้วก็ยังต้องแบ่งเวลาให้กับเรื่องอื่นๆมาตั้งแต่ต้น แล้ววันที่คุณโตขึ้นนะคะสเกลมันแค่จะใหญ่ขึ้นคุณแค่จะเที่ยวไกลขึ้นนะคะแล้ว ก็จะใช้เวลาในการลงทุนน้อยลงหมายถึงว่าในการเรียนรู้การลงทุนน้อยลงและเอามาเติมเวลาด้านอื่นที่มากขึ้น เก็ตไหมเนี่ย มีแต่เวลาให้ใช้เงินครับ การใช้เงินเนี่ย ถ้าคุณบริหารมาเรียบร้อยแล้วนะ อันนี้ให้เลย คุณแบ่งเปิดบัญชีไปเลยนะแบ่งไว้เลยว่าอันนี้สำหรับเงินเก็บลงทุนอันนี้ฉุกเฉินอันนี้ใช้ในชีวิตประจำวันอันนี้งบประมาณเที่ยวเมื่อคุณกำหนดงบประมาณไว้แล้วนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรเลยที่คุณจะใช้มันให้หมดบัญชี เข้าใจปะเช่นกำหนดงบเที่ยวไว้ ธรรมดาเอาไว้ 10,000ละกันสมมติคุณมีงบประมาณในการเที่ยว 10,000 แล้วคุณเก็บหอมรอมริบมาในบัญชีนั้นเป็นงบเที่ยวแล้วถึงวันหนึ่งที่คุณต้องการจะใช้ให้ต้องการจะใช้แล้วหมดหมื่นนั้นก็ไม่ต้องกังวลอะไรแล้วเพราะเรามีเงินในบัญชีอื่นสำหรับการลงทุนอย่างอื่นแล้ว มันจะไม่มีปัญหาแต่ถ้าคุณเก็บเงินทุกอย่างไว้ในบัญชีเดียวกันนะคะแล้วคุณเผลอใช้มันหมดอันนั้นคือวิกฤตนะคะ <laughs> โอเคปะ ดังนั้นเนี่ย มันไม่เป็นอะไรเลย นะมันไม่เป็นอะไรเลยถ้าคุณบริหารแบ่งไว้แล้วแล้วถึงเวลาคุณจะเอาไปใช้ชีวิต มันไม่มีประโยชน์เนาะถ้าหาเงินมาเยอะแล้วคุณไม่กล้าใช้แล้วคุณก็ ทำงานไปเรื่อยๆจนเหนื่อย ไม่งั้นมันจะถึงจุดที่เหมือนเราทำงานไปเรื่อยๆ เหมือนอารมณ์เราทำงานที่เดิมประมาณ20ปีแล้วเราก็ไม่เคยได้รับโบนัสคุณว่าคุณ happy ป่ะเอาแค่5ปีแรกก็พอสมมติคุณทำงานที่เดิม5ปีแรกคุณไม่เคยได้รับขึ้นเงินเดือนคุณไม่เคยได้รับโบนัสคุณไม่เคยได้รับรางวัลพิเศษอะไรจากบริษัทคุณคิดว่าคุณจะทำงานต่อไหม ไอปีแรกอาจจะรับได้ใช่ไหมฮึกเหิมเพื่อองค์กรปี2ปี3ก็อาจจะไม่ไหวเหมือนกันค่ะตอนนี้คุณกำลังใช้ร่างกายคุณในการ ทำหลายๆอย่างถ้าคุณไม่ให้รางวัลตัวคุณเองเลยนะคะสุดท้ายเขาจะประท้วงคุณแล้วก็จะลาออกจากการพยายามทำนะโอเคปะเหมือนถ้าคุณแบบพยายามแบบกดดันตัวเองว่าต้องลงทุนอย่างหนักอดหลับอดนอนติดกัน3เดือนเต็มแล้วก็บอกตัวเองว่า ได้เงินจากการลงทุนมาแล้วก็บอกว่าห้ามใช้แม้แต่บาทเดียวต้องทำต่อไปแบบนั้นนะคะสุดท้ายแล้วมันจะทำได้แค่จุดหนึ่งแล้วคุณก็จะบอกว่าเออช่างแม่งเถอะ <laughs> แล้วคุณจะไม่ทำค่ะ มีบัญชีเดียวไม่ได้ครับเดี๋ยวภรรยารู้คุณเอกเดี๋ยวจะแชร์ไปให้นะคะแชร์ไปให้ถึงภรรยาคุณเอก <laughs> โอเคก็ฝากไว้นะคะส่วนใครรอเรียนเรื่องการประมูลกรมบังคับคดีแบบจำนองติดไปเจอกันตอน 4:15 นะคะขอโทษทีที่ดึกหน่อยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าอยู่นอกสถานที่กว่าครูจะไปดินเนอร์แล้วก็กลับมานะคะสอนพวกคุณก็น่าจะประมาณ 4:15 นะคะแต่จะพยายามรักษาเวลาให้ไม่เกิน1ชั่วโมงนะคะเพราะว่ารู้ว่าพวกคุณต้องนอนเร็วๆจะได้มีแรงมีเวลาไปทำอย่างอื่นนะคะโอเคงั้นวันนี้เท่านี้ค่ะบ๊ายบาย